สวัสดีครับอยู่ผมไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายตัวใหม่ ISO นะที่เพิ่งเข้ามาภายใน 3 นาทีกันนะครับโดยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอก skill รายละเอียดต่างๆนะวิธีการเล่นคร่าวๆให้ดูกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไป let's go เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับผม skill แรกมีชื่อว่า contingency นะครับโดย skill เนี่ยจะเป็น skill ที่เรานั้นกดตัว C ไปแล้วนะครับแล้วกดคลิกอีกทีเนี่ยมันจะปล่อยม่านออกไปนะครับจะทำให้เรานั้นป้องกันกระสุนจากศัตรูได้นะครับแค่ย้ำนะครับว่าแค่กระสุนครับไม่สามารถกัน skill หรือว่าอะไรพวกนี้ได้นะแบบพวก skill พวกระเบิด Raze nade หรือว่าแบบว่า Shock Dart Sova เนี่ยป้องกันไม่ได้นะครับผมป้องกันได้แค่กระสุนปืนของฝั่งศัตรูนะครับซึ่งกันได้แบบจริงๆแบบเหนียวมากเป็นอะไรที่โกงมากครับ skill นี้ครับ skill แรกถือว่าเยี่ยมเลยครับมาที่ skill ถัดไปนะครับผมนั่นชื่อ skill ว่า Undercut นะครับเป็น skill ปุ่มตัว Q นะครับมีทั้งหมด 2 อันด้วยกันนะครับโดย skill นี้เนี่ยเวลาเรากดออกไปเนี่ยมันสามารถทะลุกำแพงได้นะครับโดยถ้าใครศัตรูคนไหนที่โดนเนี่ยจะปรับ damage เพิ่มเป็นคูณ2นะครับถ้าเกิดใครที่มองไม่ออกเนี่ยให้ดูไปที่ skill ของ Killjoy แล้วก็ Viper นะครับเวลาที่แบบติดสถานะคูณ2เนี่ยมันตายง่ายแค่ไหนและ skill นี้ดันมาอยู่กับ duelist ด้วยผมบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่โคตรของโคตรโกงและมันยังมี 2 อันอีกผมบอกเลยเป็นที่โกงมากแถมทะลุกำแพงนี่อีกโอ้โหโกงเข้าไปอีกผมบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยน่าจะเป็น skill ที่ผมชอบมากเลยครับถ้าเล่นตัวใหม่เนี่ยผมน่าจะใช้ตัว skill นี้เก่งนะดูจากสภาพแล้ว <coughs> skill ที่3นะเป็น skill ปุ่ม E นะครับมีชื่อว่า Double Tap นะครับโดย skill เนี่ยเวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะมีหลอดให้นับถอยหลังนะครับโดยที่เราต้องรอให้หลอดนี้หมดก่อนนะครับถึงจะ skill จะเริ่มใช้ทำงานนะครับอย่างแรกเลยก็คือ skill เนี้ยเราต้องยิงศัตรูให้ตายหรือไม่ก็ทำ damage นะครับพอทำ damage เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลูกกลมๆขึ้นครับข้างบนให้เรายิงลูกกลมๆพอเรายิงลูกกลมๆเนี่ยเราจะได้รับเกราะมาครับในเกราะโดยเกราะเนี้ยสามารถป้องกันได้1ครั้งนะครับโดยไม่ว่าจะเป็น ulti Raze Operator Vandal มีค่าเท่ากันนะครับขอแค่โดนตัว1นัดโดย skill เนี่ยผมมองว่ามันเป็น skill ที่แทงนะครับเวลาแบบว่าเราเข้า site เนี่ยใครยิงเรานัดหนึ่งเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสสวนนะครับเพราะว่าเรามีเกราะป้องกันในการช่วยในการถูกโจมตีอยู่นะครับโดย skill นี้ถือว่าโกงไหมก็โกงอยู่แต่ว่ามันถ้าแบบว่าคนติดสเปรย์หรือว่ายิงสเปรย์เนี่ยเกราะก็แตกง่ายมากครับไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะส่วนตัวแต่คิดว่า ulti Raze ทำลายไม่ได้นี่คือถือว่าโกงมากนะผมว่าโคตรเจ๋ง มาถึงเพจของเรานะครับผมนั่นก็คือ ulti นะครับโดยการกดปุ่ม X โดย ulti เวลากดไปปุ๊บเนี่ยเราต้องกดให้มันโดนศัตรูด้วยนะครับพอเรากดโดนศัตรูปุ๊บเนี่ยมันจะทำการสร้างเหมือนเป็น barrier ให้เราเป็น1-1กับอีกทีมตรงข้ามนะถ้าเรากดใส่มันแล้วก็1-1กับมันแต่ถ้ามันกดใส่เราเราก็1-1กับมันนะครับโดยโจทย์ง่ายๆเลยนะครับผมก็คือเราต้องยิงให้ชนะครับเพื่อเรายิงแพ้เราตายเองนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเราต้องยิงให้ชนะมันนะครับเนี่ยพอเรายิงชนะปุ๊บ เราก็จะกลับเข้าสู่โลกของปกตินะครับก็คือเราเป็นผู้ชนะนั่นเองส่วนอีกทีมนึงก็จะตายไปส่วนเราก็กลับมาที่เดิมที่เรากด ulti นะครับโดย skill เนี่ยใครจะใช้นี่ต้องคิดดีๆนะครับใช้ผิดโดนเพื่อนด่านะอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยมึงกด ulti ทำไมมึงไปแพ้เขาว่ามึงตายทีมเสียเปรียบอะไรประมาณนี้นะครับระวังกันให้ดีนะ skill นี้ skill นี้ต้องคมระดับหนึ่งนะครับอย่าลืมเป็น skill ด้านข้างสองแง่สองง่ามดาบสองคมมาก skill นี้ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบสำหรับตัวใหม่ผมก็คิดว่ามันเป็นตัวที่มันหล่อมันเท่ดีนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็รอเล่นได้เลยเร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะเข้าเซิร์ฟจริงแล้วแหละก็สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ขอคนละหนึ่งกดไลค์นะครับกดไลค์ให้ถึง 99 ไลค์เดี๋ยวผมจะมารีวิวกระบองกระบี่อันนี้ให้ดูนะครับของหงอคงนะใครอยากดูก็กดไลค์ถึง 99 ไลค์นะครับภายในวันนี้ถ้าถึงเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิว skin ให้ดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ